สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Yu Yee Channel นะครับวันนี้นะครับ หิวตอนดึกนะครับเรามาดูกันว่าวันนี้ Yu Yee พากินอะไรว้าวอันนี้นะครับก็คือเป็นมาม่าเกาหลีกับเนื้อย่างบาร์บีคิวนะครับก่อนอื่นนะครับขาดไม่ได้เลยสำหรับคนอ้วนอย่างเรากับ โค้กนะครับ ว้าวน่าทานมากเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มทานกันเลยนะจ๊ะลองด้วยที่ว่าเนื้อก่อนนะคะฉ่ำมาก เนื้อนุ่มแบบละลายในปากเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาลองกินเส้นมาม่ากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้น้องยูใช้เป็นมาม่าเกาหลีรสชีสนะครับ อร่อยมาก ต่อไปก็ตามด้วยเนื้อนะครับ เริ่มเผ็ดเบาๆนะครับท่านผู้ชม มีความสุขมาก ต่อไปตามด้วยเนื้อนะครับ มีความสุขมาก บอกเลยว่าฟินจ้ะยั่วๆ นี่นะครับ ย่างแบบกำลังมีเดียมนะครับอร่อย เนื้อฉ่ำมาก บอกเลยนะครับท่านผู้ชมว่าเนื้อฉ่ำสุดๆ ยั่วๆตามต่อด้วยเส้นมาม่านะครับ อันนี้เป็นอาหารง่ายๆสำหรับมื้อดึกนะครับสำหรับคนหิวดึกสำหรับทุกคน อยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นของซอสบาร์บีคิวนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นของ เนื้อนะครับ อร่อยมาก เนื้อค่อนข้างที่จะเหนียว เนื้อค่อนข้างที่จะเหนียวนิดนึงนะครับ ทำต่อด้วยเส้นมาม่ายั่วๆ ฟินมาก ตามต่อด้วยโค้กค่ะ รู้สึกเผ็ดมากเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คือแบบ น้ำมูกน้ำตานี่คือแบบไหลแล้วนะครับ ฉ่ำมาก สำหรับวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า Yu yee รู้สึกว่าเผ็ดมากเลยนะครับ ถ้ายังไงนะครับ Yu yee ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Yu yee ด้วยนะครับ ฝากช่อง Yu yee ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว Yu yee ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า